สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ปีใหม่ของปี 2026 นี้ครับสำหรับในวันนี้เองนะครับเราก็จะมาทำการพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของคลิปสาระความรู้ต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของน้ำมันพืชครับ หลายๆคนครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ถามผมเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าน้ำมันพืชเนี่ยคุณเก่งซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วคุณเก่งเอาไปทำอะไรต่อนะครับได้เอาไปขายไหมได้เอาไปขายแบบทอดซ้ำอีกหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าน้ำมันพืชประกอบอาหารเนาะที่เราซื้อไปเนี่ยเราเอาไปทำอะไรต่อนะครับแล้วก็สเปคที่เราซื้อเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มพูดคุยกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่านะครับว่าน้ำมันพืชที่ประกอบอาหารนั้นเราเอาไปทำอะไรกันต่อนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับก็สำหรับในส่วนของน้ำมันพืชทอดประกอบอาหารนะครับหรือบางครั้งเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่า used cooking oil นะครับซึ่งเจ้า used cooking oil หรือน้ำมันพืชประกอบอาหารเนี่ยจริงๆแล้วที่มันขายได้เนี่ยมันก็จะเป็นตั้งแต่น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันหมูน้ำมันละลายเนยจริงๆพวกนี้สามารถได้หมดเลยเนาะแล้วก็น้ำมันมะพร้าวก็สามารถที่จะได้เหมือนกันนะครับก็สามารถขายได้หมดเหมือนกันเลยเนาะในส่วนของตัวน้ำมันเองเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างประเทศไทยเนาะ มันจะ บางคนไม่ทราบเนาะเขาก็จะมีการแบบเทลงท่อบ้างอะไรบ้างซึ่งการเทลงท่อเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่ามันจะทำให้เกิดการที่เรียกว่าท่อตันเวลาท่อตันเนี่ยมันจะไปอุดเป็นไขมันเลยครับแล้วมันทำให้ท่อเนี่ยมันตันแล้วก็สกปรกมากแล้วก็จะส่งผลต่อในเรื่องของท่อน้ำแตกอีกเนาะเพราะบางทีแบบท่อน้ำมันตันมากๆแล้วเราไปกระทุ้งมันอย่างเงี้ยท่อน้ำแตกก็มีนะท่อตันระบายน้ำไม่ได้ก็มีเป็นสิ่งสกปรกทำให้น้ำท่วมก็มีเหมือนกันเนาะยิ่งในตลาดเนี่ยบางทีผมเห็นเนี่ยพวกแบบตัวบ่อดักไขมันเนี่ยบางทีก็ไม่มีเนาะบางทีก็มีใช่ไหมบางทีมันทำตัวไขมันเนี่ยมันจับก้อนเนี่ยมันทำให้ตัวท่อมันตันระบายน้ำไม่ได้เนาะในส่วนของน้ำมันพืชทอดประกอบอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะขายได้ถามว่าร้านของเก่าเนี่ยซื้อมาแล้วเขาเอาไปทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านของเก่าที่ซื้อนะบางจากก็มีจุดซื้อเหมือนกันนะครับของ BCP เนาะเขามีการตั้งเป็นจุดรับซื้อเลยนะครับซึ่งตัวน้ำมันของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ขายส่งนะครับให้โรงกลั่นในเครือของบางจากเหมือนกันนะครับซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในส่วนของน้ำมันเนี่ย ที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เอาไป หนึ่งความเข้าใจผิดแล้วกันผมใช้คำนี้เนาะหนึ่งความเข้าใจผิดที่คนเข้าใจกันเยอะมากก็คือเข้าใจว่าน้ำมันเราซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาไปทำการกรอง แล้วก็เอาไปทำการขายเป็นน้ำมันมือสองเพื่อจะใช้ทอดประกอบอาหารต่อ ความเป็นจริงคือไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ เราเนี่ยมีการซื้อน้ำมันพืชประกอบอาหารมาเนี่ยจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการกรองตะกอนไม่ให้มีน้ำผสมไม่ให้เป็นไข แล้วผมเนี่ยก็จะทำการใส่ปี๊บใส่ถังใส่แท้งไว้ให้เรียบร้อยเนาะจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็จะมีการขายต่อให้กับโรงกลั่นเนาะซึ่งโรงกลั่นเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำมันตัวเนี้ยไปทำการกลั่นใหม่นะครับผมผลิตออกมาเป็นตัวไบโอเจ็ต ไบโอเจ็ตเนี่ยถามว่าเราไปทำอะไร เราเนี่ยเอาไปใช้ในการผลิตพวกตระกูลน้ำมันไบโอต่างๆเนาะอย่างปัจจุบันเองเนี่ยเราเนี่ยมีการส่งน้ำมันของเราเนี่ยเข้าไปในโรงกลั่นนะครับในเครือของ BCP เนาะแล้วก็มีการนะครับผมในส่วนของการที่จะกลั่นออกมาเป็นไบโอเจ็ตที่ใช้ในอากาศยาน ทีนี้เมื่อเราตอบคำถามไปแล้วนะครับว่าในส่วนของน้ำมันพืชเนี่ยเราไม่ได้ไปขายทอดซ้ำแต่เราเอาไปทำตัวไบโอเจ็ตเนาะเราก็จะมาเล่าให้ฟังต่อว่าสเปคน้ำมันเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนนะครับในส่วนของตะกอนอาหารเป็นอย่างไรนะครับจะหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับผมตัวตะกอนอาหารเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกเศษกระเทียม เศษหนังไก่เศษอาหารผสมต่างๆเนาะหรือจะเป็นคราบอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำมันพืชเนาะเราจะต้องทำการกรองก่อน โดยปกติการกรองของผมเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของตัวมูลี่แบบนี้นะครับเป็นตะแกรงกรองนะหรือบางทีก็จะเป็นในส่วนของกระชอนนะครับผมมากรองได้นะครับถ้าเป็นตามบ้านเนาะกรองเสร็จปุ๊บถามว่าตัวนี้เอาไว้ทำไมก็เอาไว้ใช้รูดอย่างเงี้ยแหละบางทีมันตันเนาะช่วงตะแกรงเนาะเราก็ต้องมีการใช้ตัวนี้รูดนะครับเพื่อเอาน้ำมันเนี่ยออกมาทำการใส่ปี๊บแบบนี้นะครับ น้ำมันเวลาขายปกติแล้วนะถ้าเอาแบบสะดวกนะก็กรอกใส่ปี๊บมาแบบนี้นะครับปี๊บที่จะทำการใส่มาผมขอเป็นปี๊บสวยๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญเนาะบริเวณปากปี๊บตรงนี้ ผมขอไม่เอามีดฟันมานะครับถามว่าไม่เอามีดฟันมาแล้วจะเปิดยังไง ปกติแล้วมันใช้แงะเอานะครับแงะเอาแล้วก็เทออกได้เนาะถ้าเกิดปากปี๊บเนี่ยมีการฟันมานะปี๊บเสียเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราใส่ปี๊บมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเอาตัวปี๊บน้ำมันนะครับเทน้ำมันใส่ไปให้เต็มปี๊บเลยเนาะน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับจะอยู่ที่น้ำหนักนะปี๊บรวมน้ำมันจะอยู่ที่ 18 กิโลกรัม 18 กิโลกรัมไม่ใช่ผมเป็นคนกำหนดเองสเปคโรงงานเป็นคนกำหนดมาว่าปี๊บเนี่ยมันหนัก 1 กิโลนะแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเนี่ยกรอกเข้ามาเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ 17 โลนะถามว่าน้ำมันพืชเนี่ยกับน้ำเปล่าน้ำหนักเท่ากันไหมคำตอบคือไม่เท่ากันครับไม่เท่ากันเนาะน้ำมันพืช 1 ลิตรไม่ได้เทียบเท่ากับ 1 กิโลครับมันจะอยู่ประมาณ 0.7 ขีด 0.8 ขีดโดยประมาณเนาะน้ำหนักน้ำมันพืชในความหนาแน่นของเขาเนี่ยมันจะน้อยกว่าน้ำนะครับแต่ถ้าไม่มีปี๊บก็สามารถที่จะกรอกใส่ขวดใส่อะไรอย่างนี้มาก็ได้นะครับอย่างตัวนี้คือหน้าตาของไข่น้ำมันนะ ตัวนี้น้ำมันพืชมันเป็นไข่เนาะตัวอย่างเห็นไหมด้านล่างตรงนี้นะมันจะเป็นไข่อยู่ถ้าเป็นอย่างนี้คือขายไม่ได้นะครับมันจะขายได้ตัวน้ำมันด้านบนเนาะแต่ตัวไข่ข้างล่างมันจะขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขในการที่จะกรองนะกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไข่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูปี๊บที่ใส่น้ำมันพืชมาขายไม่ได้บ้างว่าปี๊บที่ไม่สามารถใส่น้ำมันพืชมาขายได้คือปี๊บแบบไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ สำหรับปี๊บที่ไม่สามารถใส่น้ำมันพืชมาขายได้นะครับ อย่างแรกเลยคือปี๊บที่มีการฟันมาอย่างนี้ ถ้ามีการฟันปี๊บมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถใส่น้ำมันพืชมาขายได้นะครับ เนื่องจากว่ามันจะไม่ตีเป็นราคาปี๊บเนาะ จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ควรใส่น้ำมันพืชมาขายนั่นก็คือปี๊บทินเนอร์ ปี๊บทินเนอร์เนี่ยไม่ควรใส่น้ำมันมาขายเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้น้ำมันพืชมันเสียนะครับผม แล้วก็ท้ายคลิปนี้ผมขอฝากอีกทีนะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับ ร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับ เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับ แล้วก็วันนี้เองนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรามาตลอด 31 ปีนะครับผมขอขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมต่างๆด้วยนะครับผม และอย่าลืมติดตามในธุรกิจอื่นๆของบริษัทเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสุขภาพนะครับ CW คลินิกกายภาพบำบัดครับ เราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อ่างศิลาตรงข้ามกับศาลเทพเจ้านาจา และผมมีสาขาอยู่ที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ CW คลินิกกายภาพบำบัดสาขากรุงเทพนะครับ ตั้งอยู่ที่ปากซอยทองหล่อ 18 นะครับ อยู่ที่ตึกเบนซ์ทองหล่อชั้น 4 สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้ครับ และเรามีในส่วนของสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดครับ เป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองนะครับ อยู่ข้างๆโกดังผมเนาะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เหมือนกันนะ และนอกจากนี้เองนะครับ เรายังมีในส่วนของธุรกิจดิจิตอลเอเจนซี่ด้วยนะครับ CW Media Digital Agency ครับ เราเป็นเอเจนซี่ที่รับทำการตลาดและเป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาดดิจิตอลแบบครบวงจรนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ เพราะที่ผ่านมาผมก็มีโอกาสได้ทำการตลาดให้กับหลากหลายธุรกิจในหลากหลายอุตสาหกรรมมากๆนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ